ช่วงที่2นะครับคุณลภาวรรณจันทร์กระจ่างครับรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินรักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าทางธนาคารครับประสบความสำเร็จได้รับรางวัล WSBI ESBG SDG Award 2025 นะครับซึ่งเป็นเวที รางวัลด้านความยั่งยืนระดับโลกนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกครับโดยธนาคารออมสินครับเป็นองค์กรที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในปีนี้สะท้อนถึงความโดดเด่นของการดำเนินงานที่บูรณาการตามหลัก ESG เข้ากับยุทธศาสตร์การเป็นธนาคารเพื่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรมนะครับครอบคลุมมิติทั้งเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจนะครับสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า SDG นะครับขององค์การสหประชาชาติครับโดยได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น 6 สาขานะครับได้แก่Consumer Education นะฮะ Climate Finance นะ Consumer Protection นะครับ Digital Transformation and Technological Innovation นะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็เป็น Economic Growth and Empowerment นะครับรางวัล Inclusive Banking and Social Impact นะครับซึ่งเป็น รางวัลที่ 6 นะครับ ทั้งนี้ครับรางวัลดังกล่าวนะฮะได้จัดขึ้นนะโดย World Saving and Retail Banking Institute นะครับและ European Saving and Retail Banking Group นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ WSBI ESBG นะครับเพื่อเชิดชูผลงานนะของทางสถาบันการเงินที่มีความโดดเด่นนะฮะในการขับเคลื่อนธนาคารอย่างครอบคลุมนะ Inclusive นะยั่งยืนนะ Sustainable นะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับผ่านนวัตกรรมแล้วก็โซลูชันต่างๆทางการเงินที่รองรับกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับแล้วยังมีการสร้างผลลัพธ์เชิงบวกด้วยนะต่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับซึ่งรางวัลดังกล่าวนี้เขาบอกว่าคัดเลือกจากสมาชิกทั้งหมดนะกว่า 76 ประเทศ ใน 5 ทวีปทั่วโลกนะครับก็แสดงความยินดีกับทางธนาคารออมสินด้วยโอ้รางวัลเยอะจริงๆนะ Consumer Education นะ Climate Finance นะ Consumer Protection นะ Digital Transformation and Technological Innovation โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับโดยกองสิ่งแวดล้อมฝ่ายพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ติดตามการดำเนินงานลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงเวลากลางคืนนะครับ สำหรับการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณจุดก่อสร้างสถานีบางขุนนนท์นะบริเวณถนนเลียบทางรถไฟนะครับรวมไปถึงตลอดแนวการก่อสร้างถนนราชินีถนนเพชรบุรีถนนราชดำเนินกลาง ถนนหลานหลวงถนนราชปรารภนะครับถนนดินแดงถนนวิภาวดีรังสิตเข้าสู่ชุมชนประชาสงเคราะห์นะจนมาถึงถนนรัชดาภิเษกด้านหน้าห้างเอสพนาดนะครับโดยได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติมาตรการด้านความปลอดภัยการป้องกันแล้วก็แก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมในช่วงเวลากลางคืนตามที่กำหนดไว้ในรายงานประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมอบเป็นหมวกกันแดดพับได้นะฮะแล้วก็ เสื้อยืดนะฮะจาก ทางรายการนะเป็นเสื้อยืดที่ระลึกไซส์ L นะจำนวน1รางวัลนะครับคำถามก็คือว่าธนาคารออมสินที่เขามอบความพิเศษกับสินเชื่อเคหะโดยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สูงสุดกี่บาทนะครับอันนี้ไปตอบใน Facebook Live ในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เรื่องของสินเชื่อรถยนต์ปีนี้เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง2569เนี่ยนะเป็นยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงยอดผลิตรถยนต์ต่างๆเนี่ยนะมันดีขึ้นลดลงมากน้อยขนาดไหนนะครับอยู่กับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุรพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ
ครับผมโอ้เป็นยังไงบ้างสำหรับเอา1เดือนเลยดีกว่าเพราะปีที่แล้วเรารู้ตัวเลขกันไปแล้วนะว่ามันเป็นยังไงเอาเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ยนะฮะแล้วก็การตั้งเป้าของปี
ครับ
2569 เนี่ยสำหรับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกลุ่มยานยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราตั้งเป้าอะไรไว้ยังไงบ้างครับ
ของเดือนที่แล้วยังไม่มีตัวเลขนะครับ
ครับ
แต่ว่าตั้งเป้าไว้แล้ว
ครับ
นะว่าปีนี้เราก็จะผลิตเพิ่มขึ้น 50,000 คัน
อืม
ปีที่แล้วเราผลิตได้ 1,455,000 กว่าคัน
ครับ
ปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 1,500,000 คัน
อ่า
นะก็จะเป็นการผลิตเพื่อส่งออกเท่าเดิม
ครับ
ก็คือ 950,000 คันแล้วก็ผลิตขายในประเทศ ก็จะเป็น 550,000 คัน
ครับ
เพิ่มขึ้น 10%
อืม
เพราะปีที่แล้วเราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 500,000 คัน
ครับ
แต่ผลิตจริงๆมันก็หย่อนไปประมาณเป็น100 คันอะ
อืมอื
<laughs>
ม
เพราะว่าต้องเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งออกไง
ครับ
ครับเพราะว่าเขาจะได้มีส่วนที่จะนับเป็น 1.5 เท่านะของที่นำเข้ามาขาย
อืม
เมื่อปี 65 กับ 66 ครับเขาก็เลยเร่งผลิตเพื่อการส่งออกก็เลยทำให้การผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยมากกว่าเป้านิดหน่อย
ครับ อา ครับ
ครับมันก็รวมแล้วทั้งสองอันมันก็คือเกินเป้ามานิดหน่อย
อา ครับ
นะครับ
แต่ว่าดูปีนี้ผมเห็นต้นปีที่ผ่านมาพอมันไอ้บทเรื่องของไอ้การอุดหนุนใช่ไหมเรื่องของภาษีสรรพสามิตเนี่ยของรถ
ใช่
EV เนี่ยโอ้โหรถ
ครับ
EV นี่ขึ้นมาบางรุ่นนี่ขึ้นมาแสนกว่าบาทนะฮะบางรุ่นประมาณ 50,000 60,000มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมมันขึ้นมาแบบโอ้โหพรวดพรวดพรวดอย่างนั้น
ครับ เพราะว่าไอ้ EV 3.0 เนี่ยเราจะได้รับเงินอุดหนุน 150,000 คันไง
ครับ
150,000 บาท
ต่อกัน
ใช่ไหมใช่ต่อคันแล้วยังได้อะไรส่วนลดในเรื่องของภาษีสรรพสามิตอีก
อืม
นะฮะ ก็จาก 8% มาเหลือ 2% อันนี้ก็เป็นเงินไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนที่ยังไม่มีเงินอุดหนุนกับให้
อืม
ส่วนลดเรื่องภาษีสรรพสามิตนี่มัน 1.2 ล้าน นะแต่พอให้การส่งเสริมเข้ามามันเหลือ 800,000 กว่า
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ขึ้นมา 100,000 กว่านี้ผมก็ว่ายังขึ้นน้อย
อื
<laughs> อาจจะอยู่ในโครงการ
ม
EV 3.5 ก็ได้
อืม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 
นะแต่ถ้าพวกที่ไม่เข้าอยู่ในโครงการ EV 3.5 แล้วก็คงต้องปรับขึ้น
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่มีข้อมูลของเดือนธันวาคมพวกแร่ลิเธียมนี่มันขึ้นมา
ขึ้นอืมอืม
จาก 60,000 70,000 หยวน ต่อตันเนี่ยขึ้นมาเป็น 94,000 หยวนต่อตัน
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้ต้องปรับราคาขึ้น นะแต่มาเรื่องของภาษีสรรพสามิตด้วยที่จะต้องมีการคิด ภาษีเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าปล่อยเกินจากอัตราที่เขาได้กำหนดไว้ เนี่ย พอเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม
อืม
ของปีนี้แล้วไง
อืม
เราใช้แบบการคิดจากเรื่องของการปล่อยคาร์บอน
ครับ
ครับ
อ๋อแต่ว่ามันก็แปลกเหมือนกันนะผมเห็นราคารถไอซ์สันดาปเนี่ยนะบางยี่ห้อไม่เพิ่มขึ้นแถมยังลดราคาด้วย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่า เนื่องจากว่าบางรุ่นก็อาจจะได้รับผลดี
อืม
ในเรื่องของภาษีสรรพสามิตนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่ามันมีรุ่นไหน
ครับ
นะครับก็จะได้รับ ราคาก็จะลงมาหน่อย
อืมอืม
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะมีการผลิตรุ่นใหม่ที่ใช้ CC ลดลง หมายถึงว่าขนาดของเครื่องยนต์เล็กลง
อืม ครับ
จำได้ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ถ้าจะซื้อพวกไฮบริด
เออ
โอ้มันตั้งเท่าไหร่ 2,000 ซีซี
สอง 2,000 2,500 3,000อย่างเงี้ย <chuckles>
2,200 ซีซี มัน 1.6 ล้าน 1.7 ล้าน ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ 7-8 แสนซื้อได้แล้วเพราะเครื่องยนต์มันเล็กลงไง
เออใช่ ครับ
เหลือแค่ 1,500 ซีซี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ทำให้ราคารถพวกสันดาปเนี่ยลดลงมา
ครับเอ๊ะคุณสุรพงษ์ เรื่องของการเช่าซื้อล่ะ มันเป็นยังไงบ้างภาพปีที่แล้วปลายปีผมเข้าใจว่าตอนปลายปีมันมีการกระตุ้นนะเพราะว่า ก็ต้องยอมรับแหละว่าไอ้รถ EV มันเยอะมากนะที่ออกมาปลายปีที่แล้วเพราะว่าราคามันถูกเพราะทุกคนก็เก็งกันว่าปีเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเลขปล่อยสินเชื่อสำหรับช่วงปลายปีที่แล้วของรถ EV เนี่ยก็พอสมควรทีเดียวแต่ว่าพอมันเป็นปี 2569 เนี่ยไอ้ EV 3.0 มันหมดลงนะแล้วก็ ICE ก็ยังมีอยู่เยอะอยู่นะอันเนี้ยภาพของปีนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับธุรกิจสินเชื่อในการปล่อยช่วงปีนี้ครับ
ถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็อาจจะปล่อยได้ดีขึ้น เพราะว่าราคามีแต่จะแพงขึ้น
ครับ
ใช่ไหมไม่เหมือนเมื่อปีที่แล้วที่ว่ามีการแข่งขันกันในเรื่องของราคาลดลง แต่ตอนนี้ราคาก็จะสูงขึ้น และอีกอันหนึ่ง ทางด้านของรถยนต์กระบะ ก็คงจะต้องมีการเข้มงวดอีก
อืม
พอดูจากการให้คำสัมภาษณ์ของพวกสถาบันการเงินก็บอกว่ายังจะมีการเข้มงวดต่อไป
อืม
แต่ รู้สึกเมื่อไม่กี่วันเนี้ย ทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เขาบอกว่าน่าจะปล่อยให้กู้มากขึ้นใช่ไหม
ครับ
ถ้าฟังไม่ผิด นะ แล้วก็ ถ้าเช่นนี้มันก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นไง
อืม
เพราะว่าจะได้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ คนก็จะได้ จับจ่ายกู้เงินมาค้าขายอะไรได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ถ้าคนกู้น้อย แบงก์ รับเงินฝากแล้วมาปล่อยกู้ได้น้อย ผลต่างมันก็จะได้ไม่มาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับก็
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็อยากจะให้มีการปล่อยกู้ให้มากก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะฮะ
ครับ
ครับเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับก็แสดงว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ยไอการพิจารณาการปล่อยสินเชื่อสำหรับ รถกระบะนะถ้าเราพูดแบบตัวเลขชัดๆเนี่ยก็คือรถกระบะเนี่ยมันยังมีความเข้มงวดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์นั่ง ซีดานนี่แหละนะ4ประตูเนี่ย3ประตูแฮชแบ็ก5ประตูอะไรพวกนี้นะหรือว่า SUV อันนี้อาจจะถ้าเราดูแล้วมันน่าจะมีทิศทางการปล่อยกู้ได้ง่ายกว่าใช่ไหมเพราะส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ไปขอสินเชื่อด้วยกลุ่มนี้มันจะเป็นพวกพนักงานประจำเป็นข้าราชการเป็นอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
ผมยังมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้ว ถ้าหากว่ารัฐบาลคุมเสียงข้างมากได้แน่นอน หมายว่าอยู่ครบเทอม4 ปี ทีนี้จากที่ BOI เคยมาพูดว่าเมื่อปีที่แล้ว มีการยื่นขอบัตรส่งเสริมนี่ประมาณ1 จุดเท่าไหร่38 ล้านหรืออะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ล้านล้านบาท
อืม
มากกว่า1 ล้านล้านบาทมากกว่าทุกปีเลยนะทำลายสถิติ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นไง ว่า รัฐบาลอยู่ครบ4 ปี มีเสถียรภาพเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆก็คงจะดำเนินการ ก็คงต้องไปดูว่านโยบายในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะส่งเสริมการลงทุนมีมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้น 1.38 ล้านล้านอะไรเนี่ย ก็อาจจะ มาเร่งการลงทุน นะฮะถ้ามีการลงทุนมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น GDP เราเติบโตในระดับมากกว่า 2% อาจจะไป 3 หรือ 4% นะ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจเราดีแบงก์ก็อาจจะกล้าปล่อยมากขึ้น เพราะว่ารายได้ ของประชาชนของผู้ใช้แรงงานก็จะดีขึ้น
ครับ
เพราะมีงานทำมากขึ้นใช่ไหม
อืม
กำลังดูในแง่นี้อยู่ก็ต้องเฝ้าดูต่อไปว่า
อ๋อ
รัฐบาลจะ เป็นอย่างไร
ครับ
คุมเสียงข้างมากได้เท่าไหร่
ครับ
นะและงบประมาณประจำปี 2570 ผ่านทันใช้วันที่ 1 ตุลาคมไหม
อืม
อันนี้ก็ สิ่งที่ต้อง รอดูต่อไป
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสุรพงษ์ครับที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะฮะที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็เป็นโฆษกของกลุ่มอุตสาหกรรม ยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะที่วันนี้มาอัปเดตนะเรื่องของ ทิศทางนะสำหรับปี 2569 นะฮะอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ตั้งเป้านะสำหรับผลิตทั้งปีเนี่ยนะมากกว่า 1,500,000 คันนะครับ ส่งออกประมาณสัก 950,000 คันนะฮะแล้วก็ขายในประเทศ 550,000 คันนะสำหรับปี 2569 นะฮะขณะเดียวกันก็ถ้าดูเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะ ก็มีเหลี่ยมมีมุมนะฮะก็คือถ้าดูในกลุ่มของ รถยนต์นะบางประเภทอาจจะเคี่ยวหน่อยนะ <laughs> ยังเป็นภาพของทางธนาคารพาณิชย์นะที่เข้มงวดนะในการปล่อยสินเชื่อนะเพราะว่าก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของรายได้ของผู้ที่มาขอกู้ด้วยเหมือนกันนะก็เลยมองไปถึง เรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะว่า เรื่องของงบประมาณต่างๆมันจะผ่านได้ทันมันจะไปสร้างให้เกิดรายได้แล้วมันก็สร้างให้เกิดความมั่นใจได้หรือไม่นะซึ่งถ้าสร้างให้เกิดความมั่นใจได้ มีประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้มันจะสะท้อนตัวเลขที่แท้จริงของเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะอันนี้ก็เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะของคุณสุรพงษ์ที่มองแล้วก็คุยกับเรานะช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ 10 โมงถึง 11 โมงผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ